เป็นผู้ที่มีความเออเมตตาปราณีมีพรหมมีอันซีกลูกหลานเนาะลูกหลานคิดเห็นถึงความดีของพ่อคุณแม่ เออแล้วก็เลยแสดงความกตัญญู อยู่เลี้ยงกายตายเลี้ยงวิญญาณ บัดนี้เน้นหน่อยยังไปยังเราออกจากวัดไปเมย ไปพ่อนกกระจาบน้อยฝูงหนึ่งติด ห่างเจ๊ป๊าดมันนกไหลเยอะละออกหากินยังเศร้าจะแม่มันติดแต่ใครในข้างนะคือโอ้ตาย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  นะก็ต้องซอยเหลือบ่ไหวดอกเว้ยเออไอ้เมย์ครับก็ยันตายเขามาหายาให้แม่นะนกน้อยก็ยันตายคือกันซ่อมเบิ่งโอ้ยหลายเดือนเป็นร้อยตัวเลย เน้นน้อยก็เลยเอาตะไคร้ลงมาเออปลดนกร้อยกว่าตัวเลย ให้พ้นจากความตายนกก็ดีอกดีใจในโยมนกคนเฮาย่านตายเพราะว่านกหนูปูปีคนคือกัน อวยพรให้เน้นหน่อยสาธุเด้อเน้นหน่อยผู้หัวละโลนนะ มันดีแท้หรอวะปล่อยเฮาพ้นจากความตายประเทศน้อยปรารถนาอันใดไปได้สมดังกินเด้อเน้นเด้อ ปรารถนาเงินปรารถนาทองให้ดังเจผสมเจ้า ปรารถนาคนเต่าคือมันดาตนแม่หายจากโรคภัยยังแต่ให้สมใจได้ปรารถนาเด้อเน้นเลยสาธุพระเย เด้อนกก็ได้นกสาธุการยินดีน้ำการปลดปล่อยชีวิตของ สกุณานกทลายก็เลยบินสู่ท้องฟ้าหากินเป็นธรรมศา จากนั้นนิดหน่อยก็เฝ้าเลยไม่ยังโอ้ตะวิเทียงเลยตัวว่าโอ้ยมันนี่ท่านหมดแล้วอยู่เลยเนาะเขาไปลาดลงเลยเนาะไป แลนทั้งแลนทั้งยางไง เออแลนไปเป็นโต๊ะขี้ตมมันเห็นป่าค่อนจนป่า คนที่ตายป่าค่อนแต่เป็นหลายเที่ยวว่าน้ำแห้งนะว่าคุณจะไปต้มใส่แรงกว่านั้นนะคนนี้นอนคิดอภิสนว่าไงที่ไปยังน้องมันก็อยากตายเอื้อนเนาะของปากกระเดินกันเออปากเข็งปากกระนอนบ้า บ่เป็นตาแต่เว้ยน้องผมปล่อยแล้วปากสิปล่อยกันนะพะนะเนียนน้อยก็เลยเอาผ้าเหลืองเมียจีวรไปตุ้มเอาปลา เออเอาไปปล่อยอยู่ในแม่น้ำบัดนี้อาตมาก็สิเทศก่อนป่าจะน้อยนะไม่เนาะ บ่เป็นเทศนิมนต์มาบอกหลวงพ่อเด้อเออนิมนต์มาเทศเด้อพะนะ เอาขอเวลาจะน้อยเด้อคุณโยมพ่อจะแม่เนาะเวลามันจันทร์ยินดีอาตมาบ่ บ่ว่าดอกว่าจะให้เทศเทศเราสี่หาโมงก็เทศอาตมานี่แต่ว่าของเฮเราที่เพิ่นจะไม่ยอมเด้อโยมเนาะคนที่ฟันเลยว่า อยากลงแต่หลวงพ่อนี่ว่าดิ ฟังต่อหน้าที่ประคอประคอใหญ่นะยายเด้อเออหลวงพ่อกระเดิดปลาน้อยดีใจโอ้ยพ่อในนี่จะนี่บัดนี้ โยมพ่อโยมแแม่เอ้ยเป็นจังใดกะโยมทานคือพากันนั่งมิด สิเลนะโยมบ่โยมแม่นอหรือฟังเทศมื้อนี้ ลา อาตมาเป็นตัวแทน เทศบ่ดีสันบ่เทศบ่วนสันบ่บ่เทศใจสันบ่สันบ่สันบ่กันโยมเจ้าเลยนังเอา ลามมาบัดนี้อาตมาสิกะเว้าตามเรื่องนี้ทั้งไทย การนยมฟังก็ว่าไปตามเรื่องเปลี่ยนกลอนปินแนวคำตอนติดต่อ ฟังเด้อโยม ฟังเด้อโยมพอปฏิก่อนวันที่สอนได้จาวัง ลามก็ ก็โยมได้จาวัง ก็ ก็โยม เอ จังว่าซ้ำแนวซ้ำนี้นำทั้งกระทามเทศนาเป็นตอนปอนติว ให้โยมหัว ลำดูว่านี้กันเดีย ยังเหลือไหลมากกาเด้อไม่เดิม เสริมภูมิเองของปัญญา เป็นการเน้นแล้วกันเน้นให้เห็นแล้วละมนเมงลำในตอนนี้ขอเขาแก่รับแต่เน้นของวนปลาง ลำ ได้มาลอยใส่ทางลานแม่กันเสียที่วังเมืองลำพาดมาถึงเข้าสิเนียนอยู่หนองตุ่มมันแดดเยี่ยมแต่มีทั้งพวงนี้นำมาปล่อยใส่น้ำที่เย็นช่ำดอกเอาลวง ลำย้ำมามุมจากพวงไก่จากพวงของความตายพากันดีใจหลายโอ้ยจึงตอนสนุกบอน ลำเทียบหลายเดียว คิดละเนียนคิดเป็นตอนยุตมคอนตั้งนอนสมปันไข่บวมนั้นถูกแดดเผาจนระบมพันจนฟ้อนมาพบพ่อ อีกมาว่าได้พบเมียน ลำโอ้ยแน่นอนกันว่าจังสันก็มาป่ามันไก่มัน นก กระสานกกระตุงนกกระเต็นคงเขียนโอ ลามเอายัง ก็โสทางเมียนรุ้งคิดกินเนื้อตอนนั้นเอา ใจกันยังในนอน ใจบ่เวียนแต่ตอนนี้ได้ลงเบา วางแต่โศกเพียยังเหลือเกินที่มีผู้โลก ว่าว่าไม่มากเมตตาเกียน ลำ มาช่วยเหลือชีวิตจึงทรงให้ประโยชน์ ขึ้นสู่ว่าปากควันไปมาพบมาเจอตั้งไปว่าว่าเป็นมานั้นโอ้ยบัดว่าคนผู้พยายาม ห่มผ้าเหลืองหัวโลน ลนมาพ่อพันสอยเหลืองนี่ แล้วจึงว่า สาธุเด้อ สาธุเด้อ โอ้ยคุณ ที่คนนั้นเกลือ ให้มุมพันจากความตาย ลามเอา คนถูกความหมายสู่ อัน ที่เป็นกาวลามมันปรารถนาในนั้นเลยสมใจของนิดหน่อยจังว่า สาธุเด้อความปรารถนา ลามสำเร็จผลมาปุง นี่เลิกเจ้า ลา ว่ามีเนียนนั่นนะ ว่าเนียน ส สาธุเด้อคนหัวหล่นหล่นคนผ้าเหลืองซอยชีวิตป่าทั้งหลายเน้นหน่อยปรารถนาอันใดก็สมนึกสมปรารถนาเด้อเน้นเด้อสาธุผู้ขารอดจากความตายป่าทั้งหลายก็แหวกว่ายในสายธาราอันนี้ฟังดีเด้อมีเด้อเป็นที่มาของคนชะตาขาดถัดลมเป็นพุ่มโยมโพ เอานี่ไปเบิ่งตำราเบิ่งมาหม้อป่วยหนักที่สุด บอกว่าต้องไปต่อชะตาอะไรไปจึงมีการเอานกเอาปลาเอาไก่ไปให้หลวงพ่ออยู่วัดสวด ต่อถาดนั่นคือที่มาของงาน ของงานสวดงาน งานที่มาของการที่ปล่อยนกปล่อยปลามาจากนิทานในนี้ ความกตัญญูกตเวทีตาจากนั้นเน้นน้อย ก็เลยว่าปล่อยปลาว่ายไปเว้นทำตัวนี้ไหมเออที่สามโมงเขาสิแห่ตัวพระ ไม่ใช่เออเนี่ยเรื่องทำมันว่านี่ว่าตอนตอนตอนนี้ตกดิ่งว่าอะไรปัดโทษ บ่บ่ไปตัวมันดอกบ่ได้ยา ได้ปล่อยนกปล่อยปลาก็พอละจะไปบอกหลวงพ่อจะบ่มีดอกยาว่าอะไรเน้นน้อยก็เลยเดินทางกลับตอนไว้จะตกดิ่งบ่แหงเมื่อไปถึงแล้วก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อก็เลยว่า เนียนน้อย เออสเมจิสาเมจิสาพอดีผู้ดีโยมเป็นที่รักจันยิ่งเมจิสานอนป่วยไข้ติดศาสตร์อยู่บ้านเรือนหลังจากที่เน้นปรารถนาแล้วปล่อยนกปล่อยปลาแล้วเขาย้ายจีสาลุกขึ้น ลุกได้เลยเจ็บปวดเมื่อไหร่ก็หายเกลี้ยงไปเอาโอ้เป็นอย่างว่าคือมีแต่อัศจรรย์เท่านั้นเน้นน้อยไปหายาพระท่านได้กินยาเลยหายแล้วนะเขาก็เลยลุกขึ้นเออเอาเขาเทปากค่ำจงค่ำก็เลยเดินทางไปหาหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่วัดก็เลยเอาโยมแม่กีสาเอามาจังน้อยตอนไปแล้วล่ะไปเออแม่กีสา
บ่ได้ยิน
เป็นอย่างไรแม่กีสา นี่โอ้แม่กีสาบนโทรศัพท์ก่อน
เสียลาย เสียลาย
ครับนิมนต์สะดวกเลยนะพ่อสะดวกเลย มันสิบ่ทันเวลาเพิ่นสิแห่
ท่านเน้นนอนนั่นล่ะเออมันสี่สิบกี่สิบนาทีจากนั้นคุณพ่อคุณแม่เนาะเน้นหน่อยก็มาพอดีแม่จิสามาเน้นมาไปหลวงพ่อ วุ้นเน้นหัวเอ้ยล่างเนี่ยเมฟเมฟรอดนั่นคุณน่ะรวดหนามาอยู่วะนะเอ้ยเน้นหน่อยมาเห็นแม่อยู่ว่าก็เลยตกใจเอาแม่ เศร้าเลยที่แม่ยุ่งแม่ป่วยไข้โอ้ยตอนบ่ายสามโมงนี่ละ สี่โมงนี่ละแม่จังไรอัศจรรย์ใจพะนะเออที่โรคเป็นโรคเจ็บโรคปวดน้ำแข็งน้ำขาเออ หายวันนี้แม่พะนะแม่มีแห้งลุกขึ้นแล้วกินข้าวค่ำจงค่ำเลยมาล้อเจ้าอยู่วัดในละบัดโยม แม่จิสาเออจากนั้นก็เลย เออหลวงพ่อก็เลยถามวันนี้หน่อยเจ้าไปเกียบผมจะใส่มาพะนะ โอ้ยหลวงพ่อครับ ผมเดินทางไปหาว่านหายา บ่เห็นดอกยาหลวงพ่อไปพ่อที่แรกไปพ่อนกติดตะไคร้พะนะ ผมก็ปล่อยปัดเลยอธิษฐานให้โยมเมียหายจากโรคจากไข้พะนะ เออผมยังมีจังน้อยไม่ต้องพ่อไปพ่อปลาขอนพะนะปลาหลายหลายแต่ไม่ใช่ตายผมสงสารปลาผมเลยจีวรเนี่ยตุ่มเลยหลวงพ่อพะนะเออกวดใส่จีวรตุ่มเนี่ยพูดอยู่เท่ลงในสระบักไงหุ่นขี้ตมก็ได้ติดจีวรผมมาอื่นลืดที่พอเห็นแล้วพะนะโอ้ เจ้านี่บ่ธรรมดานะนี่พะนะว่าเจ้ามีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาอัญญามันบ่มีดอก หลวงพ่อหลอกเจ้าซื่อๆพะนะ ว่าหลวงพ่อนี่ตัวเป็นยุติพะนะโอ้ยก็ลองใจเจ้าเบิ่งแล้วจะสิใจเด็ดดิ่งไปเลย เจ้านี่มีความกตัญญูรู้คุณเตแม่ ด้วยอานิสงส์ของเจ้าปล่อยนกปล่อยป่านั่นเอง ทำให้แม่เจ้านี่หายจากโรคจากภัยเพราะฉะนั้นญาติโยม สาธุชนทั้งหลายการเจ็บการป่วยการไข้บ้านเฮาเมืองเฮาถือเอาว่าการสวดต่อถาดต่อชะตาเอาไก่เอากาเอาปลาเอานกนะโยมเนาะไปตัวเอ่อไปที่วัดแล้วก็เฮ็ดมีข้าวสาร เอ้ยมีบักนนแม่มาละมีทานสวดจบเรียบร้อยแล้วก็ตวงเขาเลยย่าย ถ้าเป็นอายุเจ็ดสิบสองปีก็ต้องให้มันครบเจ็ดสิบสองนะกระตวงพ่อเขาก็ต้องสวดต่อคันบ่พ่อก็สวดอีก โน่นไม่ใช่อาตมาไปสวดจนจนลาแล้วนะเอาสรุปเรื่องนิทานในเรื่องนี้ตอนไทยอาตมาจะว่าเป็นก่อนโยมบอกโยมแม่เตรียมเด้อเตรียมอย่างว่าที่เออเตรียมพระเวทจะได้ว่าต่อสมกับเวลาพอดีเนาะอย่าได้ติได้ได้ฮีได้แม่เด้อขอโทษขออภัยหลายเออเน้นมนต์เพิ่นเอ้ยเพิ่นให้มาเทศก็บ่เป็นหยังดอกเทศธรรมะดีโพดอย่างนี้แม่ก็เอาไปปฏิบัติคือทายกว่า เอ้ยธรรมะใดก็เป็นสาระเบิดเจ้าไหนหูกล้าว่า ว่าถือคนที่ยกกันอะไรเออว่าถ้าเราฟังเนี่ยเอาไปประพฤติปฏิบัติมีสาระเบิดนั่นต่อมีเนื้อหาสาระมีคติก่อนเบิดละมัธยมฟังแล้วบ่เอาไปเฮ็ดอีกบ่เป็นประโยชน์ได้แม่เนาะ เฮ็ดได้ธรรมะย่อมรักษาผู้ปฏิบัติอ่ะก่อนสุดท้ายที่นี่ท่านอย่างนี้อาตมาก็สิว่าว่าแล้วก็จะได้เตรียมตัว เอ้ยเตรียมตัวเรียกวิญญาณเนาะ บัดนี้ ลำจังว่าฟังฟังตอน ลำฟังบทกลอนและตั้งกาบโยมปอโยมเมีย ทั้งบทหยาบและใส่พระยาน้อยที่เอ้ยจำ น ก่อนตะวันจะลับฟ้าในถึงตาถึงทางได้ถึงทางได้ถึงแปนเดินกับพลันเกิด ในลงเอ่ยในลงบันในลงยันสวดอุกเสกอุกอะโอมตัวเหตุสาบลงเองคือเลขเก้า คือเลข เก้า เดี๋ยวก็ขึ้นเจ้าทิ้งจงลำโยมไม่โยมตัวนี้โนตุมาดมงหูแกงหูมาตึงต่างตั้งปัญญาตั้งหูต่างโอ้ทุกคนอย่าเคียงเกณฑ์เพียงปลอมก็ตั้งงอมคมบันสันเป็นกันที่จางคามคุณปล่อยนกคุณปล่อยป่าก่อนตะวันจะลับฟ้าเป็นของดังและเดิมเด้อพอเด้อ เด้อแม่เด้อ ลามบ่แม่นเพียงสิริเริ่มยุคใหม่ๆสมัยเฮา ก็นำเอามาสอนที่คอยเห็นประจักษ์ แก่ง ลามผู้นั่งลงไหลเพละมือน้องเมนเก้าก่อนเจ้าที่ได้เข้มแข็งจูแก่บัดเมื่อสวย คนที่ขายกาบกล้วยอย่าเมาสวย กล้วยฟังต่างลำอันผู้แก่ผู้สาสิเลนนี้เป็นสี อ่อน นำธรรมดาที่ของปลอมยามมาเจอของแท้แง่หูดังสมินเหี่ยวเป็นบ่รู้
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน บ่ได้ยินดอก
เป็นเจ้าพุทธต้องเด็ดเดียวบ่นอกทางนอกทางผู้โตอ้างเม่นเอ้ยสอน ลำเออเว้าไปลายคือยอกย้อนสุยเสียเสียใจศาสนาพระ น้ำจิตตาเวทยานศาสนาเป็นคู่ ตน นั้นคนมีใจเป็นหัวหน้าทั้งมีใจนั้นเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจหากกินีเลิศ ลำบททั้งทวนตั้งแต่น้ำนำ เออจนมาทั้งไฟกำกระดาลูกลูกทั้งหลายเนื้อเมนู เดือยุงเดือยิงก็ได้ ชายก็ดี อย่าลืมครูตกกันห่วง ลำอันคำว่ากตัญญู กันตาเวทิตานั้นนี่คือกันยังมันแก่นนั้นหูจักตอบ หูจักเตือน คุณพวกนี้มันเกิดก็สิพาเจ้าเป็นสบาย ลูกที่ดีว่านั้นคนสันบอกเตือนสอนหากบิดามันดอนยิ่งกว่าตาสองเบื้องลำเมื่อพ่อแม่ขึ้นขโมยลำยาสิท่าตั้งแต่นวล เฝ้าวิ่งเฝ้าเล่น ถือเป็นการตอบเตือนส่วนพระคุณที่พ้นเลี้ยงหมดเพียงเขาและปาง ลำไว้ได้ร้อนเบื้องเรื่องนี้นั้นตกน้ำผู้เน้นโลกตังห่วง โอ้คุณโลของมันดาแม่พระพรหมผู้เกินฝ่า ลำข้าวมันดานั้นเจ็บไข้ เป็นว่ายาที่อยู่ไกล เน้นหน่อยยังบากมัน เป็นจังใดก็เป็นการคนที่สวดบุญทรงอยู่มันดาได้ เกิดความหาย โยมไม่โยมอย่ายังยังบ่ได้ใส่อาศัยแค่อธิษฐานนะโยม ดังนิทานก็เคยจางอะไรเลี้ยงมาตอนนี้ลำขอจบที่ตอนขาอาตมาเบิดนาที ขอขอบคุณว่าก็มี หรือท้องเป็นผู้เหตุไว้ สิลงเนียง ลำ บอกว่าได้มาใหญ่แล้ว ลำเสียเสียวลง
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปห้อง
นอน อ้าวตั้งไว้พูดมาลูกเนี่ย ตั้งไว้มาลูกอีบอกเด้อ มาตั้งแต่ตมาตอบมันจะหิว อ่า เออซึ่งมือได้หิวละ มันนี่วันพระกินเมื่อไรเราเรื่องเพี้ยนเราพอดี เอ้า เอาเดี๋ยวมีย่านต่อไปนี่ เออเรียกประสานเสียงได้เนาะอาจารย์เนาะ เออเอาเอาสององค์สุดท้ายก็เรียกไปไง เอออย่าเปรียบกันเลยไหม
เออ
เฮ้ย
ซอยกันเนาะ
ครับ
อย่าแห่แต่เว้นหลายแต่มันฮ้อน เออเอา เชิญดวงวิญญาณ อีพอกันหาอีเมียแถว เออพิมพ์เสื้อ พอชาลีเมียจำปีพิมพ์เสื้อหลานท้องพูนเออหลานไพรินสะอิงร่ำเนาะเพื่อลมเสียหาย ตายเสียจากไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า เออจักเคินจักกังแล้วใครพระคู่เป็นส่วนเด้อกันหน่อยเด้อ
เอ้ยสามโมงเลย สิบนาทีสามโมง
เออคนบ่แห่แต่เว้นดอกสี่โมงจังให้เริ่มก็ได้ มันฮ้อน
จากละเขียนไปสามโมง
เอาบัดนี้ก็จะเล่าเอาคุณงามความดีของอีพอกันหาพอชารี
จุดทูบขึ้น จุดทูบขึ้นเลยโยมเลย
เออจุดธูปจุดเทียนใส่พระเวน เออบัดนี้หลวงพ่อก็จะเล่าเอาคุณงามความดีของอีพออีเมีย เออเออมาเหาะมาหับมาห้องเอากองบุญกองกุศลน้ำลูกน้ำหลาน ใส่ลูกหลานก็ใส่แน่เข้ามา
เออ
สิพากล่าวคำขอขมาจักน้อย
นะ
เออแต่สมัยอีพอชาลีพอกันหา เออเป็นฝาแฝดละสันเนาะเพิ่นว่าเนาะ บัดนี้ก็ สิได้จุดธูปจุดเทียนพาลูกพาหลานพี่น้องปองไป กล่าวขอขมาจัก